สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมอ่า อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่แล้วนะพี่นะมีพระบ้านมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมเลยครับผมองค์ละสองร้อยบาทครับผมพร้อมส่งทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะพี่นะแต่ถ้าพี่ๆได้รับสององค์ก็ลดเหลือสอง สามร้อยบาทเหมือนเดิมเลยครับผมส่วนช่องทางการติดต่อของเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ก็จะเป็น พี โอ พี ซี โอ อาร์ เอ็น สองห้าสามสามนะพี่นะหรือว่าจะแอดเป็นทางเบอร์โทรก็ได้ครับผมได้ทั้งสองช่องทางเลยอ่าวันนี้เราลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูว่าชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยก็จะเป็นพระสมเด็จนะวันนี้ได้พระสมเด็จเนื้อสวยๆมาสัก สองสาม องค์ครับผมเดี๋ยวลองเลือกรับชมกันดูก่อนครับผม นี่ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะนี่ นี่ครับ พระสมเด็จรายการที่หนึ่งนะครับผมองค์นี้ นี่ครับ นะครับนี่ องค์นี้หมายเลขหนึ่งนะพี่นะนี่ครับพระสมเด็จ นี่ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขหนึ่ง ต่อไปเป็นหมายเลขสองก็จะเป็นรูปหล่ออ่า องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อโตวัดหลักสี่นะ นี่ครับ เนี่ย รูปหล่อหลวงพ่อโตวัดหลักสี่ครับผม นี่ครับ นี่ นะครับ องค์นี้หมายเลขสองนะครับผมรูปหล่อ หลวงพ่อโตวัดหลักสี่ครับผมนี่ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสอง ต่อไปเป็นพระอุปคุตหมายเลขสามครับผม นี่ครับ เป็นพระอุปคุต นี่นะครับนี่ หมายเลขสามครับผมองค์นี้ นี่ครับนี่ องค์นี้หมายเลขสามครับผมนี่ครับ นี่สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสาม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสี่ครับผม นี่ครับนี่องค์นี้หมายเลขสี่ครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นจันลอยหมายเลขห้าจันลอยอาองค์นี้จะเป็นจันลอยหลวงพ่อเชยวัดท่าควายอาสิงห์บุรีนะ นะครับ นี่เป็นจันลอยหลวงพ่อเชยวัดท่าควายสิงห์บุรีครับผมองค์นี้ หมายเลขห้านะครับหลังจะเป็นยันแบบนี้นะ นี่ครับ นี่ นี่ครับ จันลอยหลวงพ่อเชยครับผมวัดท่าควายสิงห์บุรีสองร้อยบาทครับผมหมายเลขห้า ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขหกครับผม นี่ครับ นี่องค์นี้จะเป็น พระสมเด็จหมายเลขหกนะครับผมสองร้อยบาทครับผมหมายเลขหก ต่อไปเป็นพระชัย อันนี้จะเป็นพระชัยไม่ทราบที่นะ นี่หมายเลขเจ็ดนะครับผมเนี่ย นะครับเป็นพระชัยนะ เนี่ย เลื่อนตำแหน่งสองห้าห้าหก เลขโค้ดหนึ่งเก้าเจ็ดนะ เนี่ย ผมไม่ทราบที่นะครับผมเนี่ยพระชัย นะครับ เนี่ยหมายเลขเจ็ดครับผมนี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขเจ็ด ต่อไปเป็นหมายเลขแปดเหรียญนี้จะเป็นเหรียญพ่อกันปีสามเจ็ดนะครับ นี่ นะครับปีสามเจ็ดนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันครับผม นี่เหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาตินะครับผม นี่อยู่ในถุงซีลเดิมๆแบบนี้เลยนะ นี่ครับ นี่ครับ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกันปีสามเจ็ดครับผมนะครับ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขแปด ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยหมายเลขเก้า นะครับ เหรียญหลวงพ่อกวย นะครับ หมายเลขเก้านะพี่นะเหรียญนี้ ปีหนึ่งห้าครับผม นี่ เหรียญปีหนึ่งห้านะครับผมนี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขเก้า ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณหมายเลขสิบครับผม นี่ครับ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งสอง นี่ครับ หมายเลขสิบครับผมองค์นี้ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงคุกเข่าหมายเลขสิบเอ็ดครับผม นี่ เหรียญพ่อแดง คุกเข่าหมายเลข สิบเอ็ดนะครับผม นี่ครับ นี่ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบเอ็ด ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสอง ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อดำนะครับผมเหรียญหลวงพ่อดำ นี่ปัตตานีหมายเลข สิบสองครับผม นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อดำ นะครับพ่อดำปัตตานีหมายเลข สิบสองนะครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบสอง ต่อไปเป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อคูณหมายเลขสิบสามครับผม เหรียญเจริญพรบน หลวงพ่อคูณครับผมนี่ หมายเลขสิบสามนะครับผม นี่ครับ หมายเลขสิบสามนะครับผม นี่สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบสาม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสี่ก็จะเป็นอ่าเหรียญหลวงพ่อเกษมนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อเกษมหลังพปลครับผมนี่ รายการที่สิบสี่ นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อเกษมหลังพปลปีสองสาม นี่ครับ นี่ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบสี่ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบห้าก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ดุลรุ่นกายทิพย์ นี่ เหรียญหลวงปู่ดุล รุ่นกายทิพย์ครับผม นี่ครับนี่รุ่นกายทิพย์นะครับผม นี่ หมายเลขสิบห้า ครับปีสองหนึ่งนะครับนี่ นี่ครับเนี่ยหลวงปู่ดุลรุ่นกายทิพย์สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบ สิบห้า ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อพานหมายเลขสิบหก นี่ เหรียญหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสัง นะครับ ปีสองห้าสามแปด นะครับ เหรียญหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบหก ต่อไปเป็นเหรียญนั่งพานชนะมารหลวงพ่อคูณหมายเลขสิบเจ็ดครับผม เป็นเหรียญนั่งพานชนะมาร นี่ครับ หลวงพ่อคูณ เลขโค้ดอ่าแปดสองหนึ่ง นะครับปีสามหกนะ นะครับ นี่รายการที่สิบเจ็ดครับผมสองร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดก็จะเป็น หลวงพ่อดำวัดตาลบำรุงกิจนะ นะครับ เหรียญหลวงพ่อดำวัดตาลบำรุงกิจหมายเลข สิบแปดครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบแปด ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเก้าก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเต๋คงทองครับผม นะครับ นี่ เหรียญหลวงพ่อเต๋คงทอง นะครับ นี่เป็นเหรียญเงินขวัญถุง หลวงพ่อเต๋คงทองหมายเลข สิบเก้าครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบเก้า ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพานอีกหนึ่งเหรียญนะครับผม นี่ นี่ครับ หมายเลขที่ยี่สิบนะครับปีสองห้าสามแปด นี่ครับ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดจะเป็นเหรียญอ่าหลวงพ่อเกษมครับผม นี่เป็นเหรียญระฆัง หลวงพ่อเกษม นะครับ นี่ ปีสามหกนะครับผมนี่ นี่ครับนี่ องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสองก็จะเป็นเหรียญ หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนี่ นะครับ หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวน นี่ หมายเลขที่ยี่สิบสองครับผม นี่ครับนี่สองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสอง ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสามก็จะเป็นเหรียญอา วัดพนัญเชิงครับผมนี่ นะครับ หมายเลขที่ยี่สิบสามครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสาม ต่อไปเป็นรูปหล่อพระสังกัจจายหลวงพ่อเดิมหมายเลขที่ยี่สิบสี่ครับผม นะครับ รูปหล่อพระสังกัจจาย หลวงพ่อเดิมครับผม มีกิ่งนะพี่นะกิ่งดังครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสี่ครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบห้าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อหวันมหาการนะ เอ้ยมหา มหากาพย์ อี โอ ดี นี่ปีห้าเจ็ดนะครับผมนี่ เหรียญหลวงพ่อหวันวัดคลองคูนครับผม นี่เหรียญนี้เป็นเหรียญอ่า เขาเรียกเหรียญไม่ตัดปีกนะ นะครับ นี่ นะครับองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับผม นะครับ นี่เลขโค้ด สี่หกเจ็ดนะครับผมนี่ปีห้าเจ็ดนะปีลึกนะครับผมเนี่ย เหรียญหลวงพ่อวันครับผมวัดคลองคูนสองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบห้า ต่อไปเป็นรุ่นเดียวกันครับผมหมายเลขที่ยี่สิบหก นะครับ นะครับ ในเหรียญมีชีวิตนะพี่นะนี่ครับเห็นไหม ดูหน้าตาหลวงปู่นะพี่นะ นะครับมีชีวิตเลยนะครับผม นี่เลขโค้ดสี่หนึ่งเก้า องค์เนี้ยตอก นวะหรือเปล่า เดี๋ยวผมดู เนี่ยตอกเหมือน ตอกเหมือนนอนหนูนะอันเนี้ย เนี่ยครับ อันนี้จะเนื้อนวะหรือเปล่านะพี่นะ เนี่ย เพราะว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นทองทิพย์เนี่ย องค์เนี้ยหมายเลขยี่สิบห้าเนี่ยน่าจะเป็นทองทิพย์ อันเนี้ยน่าจะเป็นนวะหรือเปล่านะ ตอกนอนหนูเนี่ย นะครับ เห็นไหม เนี่ยลองลองพิจารณาดูครับผม นี่ สองร้อยบาทครับผม นี่รายการที่ยี่สิบหกนะครับผม ต่อไปเป็นรุ่นเดียวกันในหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ด เนี่ยเหรียญสวยหมดเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นชุดของเขาหรือเปล่านะพี่นะเนี่ย ชุด อี โอ ดี นะพี่นะ เนี่ยเดี๋ยวพวกวัน เดี๋ยวดูอันนี้ก่อนว่านี่เนื้ออะไร นี่เนื้อทองแดงนะ แล้วดูเลขโค้ด สองพันครับผม เลขโค้ดสองศูนย์ศูนย์ศูนย์นะ นี่เห็นไหมเนี่ยเนื้อเนื้อทองแดงนะ นะครับ ปีห้าเจ็ดนะ ปีลึกด้วยนะครับ เห็นไหมเหรียญเหมือนเหรียญมีชีวิตเลยนะครับผมนี่สองร้อยบาทครับผม หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผม หลวงพ่อวัน ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบแปดรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นเพชรกับเหนือดวงนะ รุ่นนี้มีคนถามมากันเยอะครับผม รุ่นเพชรกับเหนือดวงนี่ นี่ครับ มา เหรียญเสมาเพชรกับเหนือดวง หลวงพ่อวันวัดคลองคูนครับผม นี่ ปีห้าเจ็ดนะ เลขโค้ดหนึ่งสองศูนย์สอง นี่ อาปากก้าหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ตอกออ่างเนี่ย เนื้ออาปาก้าหรือเปล่าครับ นี่ สวยๆเลยนะครับผม เหรียญเพชรกับเหนือดวงครับผม หลวงพ่อวันวัดคลองคูน สองร้อยบาทครับผม หมายเลขที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขยี่สิบเก้า นะครับ นี่ องค์นี้หมายเลขยี่สิบเก้านะครับผม นี่ครับ นี่ สองร้อยบาทครับผม หมายเลขที่ยี่สิบเก้า ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผม ก็จะเป็นหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในรายการที่สามสิบ เป็นเหรียญหลวงพ่อโต วัดบางพลีใหญ่ในรายการที่ สามสิบครับผม นะครับ นี่ รายการที่สามสิบครับผมองค์นี้สองร้อยบาทครับผมรายการที่สามสิบ แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ